เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของหัวหน้าหน่วยที่สองของกองทัพโจรสลัดหมวกฟางอย่างบาโทโลมิโอหนุ่มน้อยสูงสองเมตรยี่สิบอายุยี่สิบสี่เจ้าของพลังผลปีศาจบาเรียอันลือลั่น
One piece, one, one piece.
ว่าเขาไปไงมาไงถึงมาจบที่โดนกลุ่มผมแดงสั่งสอนจนนอนยิ้มหัวปูนหัวโปนกันไปแถมโดนไล่ให้กลับและเขายังสับปรับยิงใส่ลับหลังพังทั้งเรือไปอีกเรามาดูกันนะครับ เรื่องราวของบาโทโลมิโอนะครับหลังจบศึกเดรสโรซาแล้วก็แยกย้ายกันไปเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างนั้นเริ่มขึ้นในวันพีซเล่มที่แปดสิบหกนะครับตอนที่แปดร้อยหกสิบเก้าพวกเขากลุ่มโจรสลัดบาโทคลับนะครับได้ออกเดินทางโปรโมทกลุ่มหมวกฟางนะครับโดยเอาเรือเทียบท่าที่เกาะกาเทลในโลกใหม่พร้อมประกาศก้องว่าพวกเราคือกลุ่มโจรสลัดบาโทคลับผู้มาพร้อมเสียงโหวกเวกโวยวายหนวกหูชาวบ้านและการทำลายล้างครับท่านหลังจากนั้นก็เอาเลยครับ ก่อนอื่นก็จัดการโค่นนักเลงที่ร้ายกาจที่สุดในท่าเรือซะพร้อมความวินาศสันตโลด้านหลังนะครับพวกชาวแก๊งบนเกาะเนี่ยต่างก็ยกธงขาวยอมแพ้กันละนาวโดยที่มีพี่ป๊อปอายนอนหัวปูดอยู่ใต้ตีนพี่บาโทโลเมโอเรา จากนั้นนะครับบาโทโลเมโอก็ทำการขายของที่ระลึกนะครับสติกเกอร์กลุ่มหมวกฟางและเข็มกลัดรุ่นพี่ลูฟี่โดยลดราคาพิเศษให้กับพวกอันธพาลด้านหลังนี่คือพี่ป๊อปอายทำแผลเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนบ้านช่องข้างหลังนี่ก็วอดเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ซึ่งสำหรับเหล่าขโมยขโจรและอันธพาลในเมืองนะครับบาโทโลเมโอขายให้ในราคาพิเศษแต่สำหรับชาวเมืองทุกท่านเขาลดครึ่งราคานะครับผมพี่แกก็หอบสินค้าไปป้ายยาชาวเมืองแต่ถ้าว่าชาวบ้านเนี่ยก็ชี้ให้ดูอย่างภาคภูมิใจว่านู่นไม่ต้องเรามีกลุ่มโจรสลัดผมแดงคอยคุ้มหัวให้แล้ว เห็นแบบนั้นนะครับด้วยความห้าวบาโทโลเมโอเนี่ยก็เลยแล้วไงใครแคร์ห้าร้อยพอไหมไปกับนครชัยแอร์ผมโดมผมแดงอะไร ก็แค่สี่จักรพรรดิฉันไม่สนเว้ยแล้วก็เผาธงของแชงผมแดงซะจากนั้นก็ขึ้นชูสัญลักษณ์สินค้ากลุ่มหมวกฟางต่อไปนะครับพร้อมทั้งชักธงของลูฟี่ขึ้นแทนราวกับว่านี่จะเป็นอาณาเขตของกลุ่มหมวกฟางแทนมีอะไรไหมก็คือไปไล่ยึดพื้นที่ของสี่จักรพรรดิคนอื่นๆเขานะครับตั้งใจจะสร้างชื่อเสียงให้กองทัพโจรสลัดหมวกฟางนั่นเอง เล่นเอาชาวบ้านเนี่ยพากันตกใจในความห้าวของพี่แกกันใหญ่นะครับแล้วก็ทิ้งไว้ที่เล่มแปดสิบเจ็ดครับให้เราติดตามชะตากรรมของหมอนี่ต่อไปหลังจากนั้นนะครับในวันพีซเล่มที่หนึ่งร้อยสี่นะครับตอนที่หนึ่งพันห้าสิบสี่เราจะเห็นว่าแชงผมแดงเนี่ยบอกคนในกลุ่มว่ารู้ไหมว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นในอาณาเขตเราฮอนโกหมอประจำเรือก็บอกว่าอ๋อ เรื่องที่คนที่ชื่อบาโทบาโทอะไรสักอย่างที่มันอ้างตัวว่าเป็นลูกน้องลูฟี่อะนะมาเผาธงของกลุ่มเราแล้วก็ชักธงโจรสลัดของลูฟี่ขึ้นไปแทนแชงก็เลยบอกว่าถ้าไม่ไปจัดการแล้วความน่าเชื่อถือของฉันจะเป็นยังไงโดยที่เพื่อนในกลุ่มก็บอกโธ่มันก็จริงอยู่หรอกแต่ว่านะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะแล้วก็ตัดมาที่ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก เลยนะครับ เราจะเห็นว่ามีกรอบคำพูดบรรยายว่าย้อนกลับไปกว่าหนึ่งเดือนก่อน ที่เกาะกาเทลในโลกใหม่ได้เกิดเหตุวุ่นวายขึ้น บาโทโลเมโอได้บุกเข้าไปในอาณาเขตของแชงผมแดงหนึ่งในสี่จักรพรรดิและเผาธงโจรสลัดของผมแดงที่โบกสะบัดอยู่เหนือเมืองซึ่งถือเป็นการหยามหน้าจักรพรรดิอย่างรุนแรง หนำซ้ำมันยังทะลึ่งไม่ไปไหนอีกไปเผาธงเขาแล้วแล้วก็ยังอุตส่าห์หน้าด้านยืนชักอยู่ในเมืองจนเวลาผ่านไปขนาดนั้นแล้วหมายถึงยืนชักธงของลูฟี่นะครับ จนแชงผมแดงมาถึงซึ่งก็จะเห็นว่าบาโทเราเนี่ยหายซ่าเรียบร้อยเพราะว่านั่งคุกเข่าก้มหัวแต้พร้อมรอยปูดที่เดียวกับพี่อันธพาลป๊อปอายเลย โดยแชงนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดปล่อยเรื่องนี้ไปโดยไม่จัดการความน่าเชื่อถือของธงนี่ที่ฉันเคยมอบให้เกาะต่างๆและโจรสลัดมากมายมันก็จะหายวับไปและเพื่อนๆของฉันก็จะตกอยู่ในอันตราย ซึ่งพอได้ฟังแบบนั้นเนี่ยบาโทโลเมโอก็เข้าใจในทันทีนะครับบอกว่าอย่างที่คุณพูดเลยครับ ต้องขอโทษจริงๆฉันไม่ได้คิดเรื่องพวกนั้นเลยสักนิดแล้วก็ดันทำเรื่องโง่ๆเพราะความไม่รู้ของตัวเองไปซะแล้ว เราก็จะเห็นว่าในตอนนั้นนะครับแชงเนี่ยคือมาดนิ่งหน้าเกรงขามนะครับแลดูเอาเรื่องมากแต่ฮอนโกหมอประจำเรือนะครับก็ได้ทำการทดสอบความจงรักภักดีของบาโทโลเมโอดูว่าเออ เอ็งที่บอกว่าเป็นลูกน้องลูฟี่เนี่ย ไหนขอดูหน่อยซิว่าเอ็งเป็นคนยังไงก็เลยเอายาพิษชนิดร้ายแรงนะครับให้บาโทโลเมโอเอาไปให้หมวกฟางลูฟี่ดื่มให้ได้ภายในหนึ่งเดือนซึ่งยานี้แรงมาก คนที่ดื่มจะเจ็บปวดยิ่งกว่าเปิดกาชาจนการันตีสองร้อยห้าสิบโลแต่ดันหลุดเลทแล้วมีเลือดพุ่งออกจากร่างทั่วตัวแล้วตายอย่างทรมานแน่นอน โดยบอกว่าหัวหน้าของพวกแกต้องรับผิดชอบด้วยชีวิต พอบาโทโลเมโอได้ยินดังนั้นนะครับก็งับยาพิษแล้วก็แดกเองหมดขวดซึ่งในขณะนั้นก็จะเห็นว่าแววตาของแชงเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับแล้วพอบาโทโลเมโอพูดว่าแบบนี้แหละดีแล้วเขาขอรับผิดชอบเองทั้งหมดด้วยชีวิตของเขา เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งจอกเหล้าสาบานตนตอนตั้งกองทัพหรือว่าธงของรุ่นพี่ลูฟี่เนี่ยเขาก็รับมาเองตามอำเภอใจทั้งนั้นดังนั้นรุ่นพี่ลูฟี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยสักนิด และเขาไม่จำเป็นจะต้องรู้เรื่องพวกนี้ด้วย เขาไม่ควรจะมาเสียเวลาอันมีค่าให้กับคนอย่างฉันแม้แต่วินาทีเดียว เรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็แค่กุ้ยอย่างฉันดันไปหาเรื่องกับสี่จักรพรรดิตามใจชอบและก็โดนคาทิมมันก็แค่นั้นโอ้โหเรียกว่ายืดอกรับเองหมดเลยทำเองรับผิดชอบเองไม่มีการพึ่งพาบารมีของลูฟี่หมวกฟางใดๆทั้งสิ้นนะครับมีแต่ความปรารถนาดีต่อหัวหน้าที่จะโปรโมทและหาพื้นที่เพิ่มให้เท่านั้น แล้วพอถึงประโยคที่บาโทโลเมโอยอมรับความตายแล้วพูดออกมาว่าที่จริงฉันก็อยากจะเห็นเหมือนกันนั่นแหละภาพของรุ่นพี่ลูฟี่ที่ได้เป็นเจ้าแห่งโจรสลัดน่ะ แต่ฉันมันโง่ก็เลยตกม้าตายซะเองแบบนี้เวรจริงๆฝากที่เหลือด้วยนะพวกพ้องทั้งหลายในตอนที่เขาพูดถึงเรื่องที่ว่าอยากเห็นภาพที่ลูฟี่ได้เป็นเจ้าแห่งโจรสลัดเนี่ย แววตาของแชงค์นี่คืออ่อนโยนขึ้นมาอย่างมากเลยนะครับและเราเราก็จะได้เห็นในทีหลังนะครับว่าแชงค์เนี่ยรู้สึกดีใจมากๆนะครับจนนั่งยิ้มไม่หยุดบนเรือเลยว่าเออน่าดีใจจริงๆเว้ยที่ลูฟี่เนี่ยเป็นที่รักของลูกน้องใต้บังคับบัญชาซะขนาดนั้น
โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ลูฟี่
เพราะว่าจากวันที่เขามอบหมวกฟางให้ลูฟี่แล้วจากกันนะครับตอนนั้นเนี่ยลูฟี่ยังเป็นเด็กตัวกระเปียกอยู่เลยตอนที่มาเห็นลูฟี่ในมารีนฟอร์ดในตอนนั้นลูฟี่ก็สลบไปไม่ได้เจอแชงค์นะครับมีแต่แชงค์ที่คอยดูคอยเป็นห่วงลูฟี่อยู่ห่างๆตลอดนะครับขนาดในภาควาโนคุนิเนี่ยเราก็ยังเห็นแชงค์มาโปรโมทฟิล์มเรดเราก็ยังเห็นแชงค์มาดูการเติบโตของลูฟี่แล้วก็แอบช่วยอยู่ห่างๆนะครับหมายถึงช่วยตอนที่ส่งฮาคิราชันโทรสารไปหาพลเรือเอกเรียวคุกิวนะครับแล้วก็ช่วยโปรโมทวันพีซฟิล์มเรดด้วยสุดท้ายบทสรุปของเหตุการณ์นี้นะครับก็คือกลุ่มผมแดงก็ปล่อยให้กลุ่มโจรสลัดบาโทคลับเนี่ยกลับไปได้อย่างปลอดภัยทุกคน และยาที่ให้ไปนะก็ไม่ใช่ยาพิษแต่อย่างใดนะครับแค่ลองใจเท่านั้นซึ่งถ้าเป็นเหตุการณ์อีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับก็คือถ้าบาโทโลมิโอรักตัวกลัวตายแล้วก็นึกถึงแต่ตัวเองจนยอมแม้แต่จะไปปองร้ายลูฟี่นะครับวินาทีนั้นที่พวกเขารับยาพิษไปนี่รับรองว่าพวกกลุ่มโจรสลัดบาโทคลับนี่น่าจะจบชีวิตลงแค่นั้นเลยเพราะว่ากลุ่มผมแดงคงไม่ปล่อยไว้แน่แต่การทดสอบของฮอนโกนั้นทำให้แชงค์เนี่ยได้เห็นการแสดงความจงรักภักดีต่อลูฟี่ของบาโทโลมิโอสุดใจเลยว่าไอ้นี่มันแน่ว่ะ มันภักดีจริง
เขาพูดจริง เขาภักดีจริง
ส่วนทางด้านบาโทโลเมโอและลูกน้องที่กำลังดีใจเย้ยวเย้ยวกันอยู่นะครับว่ากูรอดแล้วก็พูดนะครับว่าเออ เห็นว่าเป็นสี่จักรพรรดิก็เลยนึกว่าจะเป็นชายที่โหดเหี้ยมน่ากลัวสุดๆซะอีก เออที่จริงก็ใจอ่อนผิดคาดเลยแฮะแน่นอนนะครับว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยไม่รู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแชงค์ผมแดงกับลูฟี่หรอกหรือเอาจริงๆก็คือในเรื่องวันพีซเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่คนหรอกครับที่รู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างลูฟี่กับกลุ่มผมแดงก็คือรู้จากการที่ลูฟี่เนี่ยเล่าให้ฟังหรือรู้จากการที่แชงค์เนี่ยเล่าให้ฟังถ้านอกนั้นอ่ะมันไม่มีทางรู้หรอกอธิบายประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะเข้าใจกันทุกคนนะดังนั้นในที่นี้น่าจะตอบคำถามที่ชาวโลกคาใจกันได้นะครับเกี่ยวกับกลุ่มของบาโทโลเมโอว่ามึงรู้กระทั่งเรื่องของต้นส้มของนามิว่าสามารถหาซื้อได้ที่หมู่บ้านโคโคยาชิแต่ว่าไม่รู้เรื่องที่แชงค์ผมแดงเป็นผู้มีพระคุณของลูฟี่ยังงั้นเหรอบาโทโลเมโอก็คงจะตอบว่าถ้ากูได้อ่านหนังสือการ์ตูนวันพีซตลอดเหมือนพวกมึงกูก็คงรู้แหละแต่กูเป็นแค่ตัวละครในการ์ตูนไงถ้ารู้กูคงไม่ไปเผาธงของแชงค์ตั้งแต่แรกแล้วล่ะกูก็รู้เท่าที่ในเนื้อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วมีให้กูเห็นนั่นนั่นแหละเพราะว่า เรื่องที่ผมแดงมีพระคุณต่อลูฟี่เนี่ยแม่งตั้งแต่ตอนลูฟี่ยังตัวกระเปียกแค่นั้นไม่มีทางเลยจริงๆนอกจากจะไปถามว่าจากผู้ใหญ่บ้านหรือเจ๊มากิโนะในหมู่บ้านฟูชาแล้วเขาจะเล่าให้มึงฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยเพราะลูฟี่เนี่ยก็ไม่ได้เล่าเรื่องของแชงค์ให้บาโทโลเมโอฟังนะครับและแชงค์ก็ไม่ได้เล่าให้บาโทโลเมโอฟังแน่นอนอยู่แล้วมันไม่มีทางที่มันจะไปหาข้อมูลในโลกวันพีซนะตอนนั้นได้เลยเพราะไม่มีใครเอาไปโพสต์ลงเฟซนะฮะนอกจากฟังเจ้าตัวเล่า ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเอออันนี้ดีนะที่คนเขียนแกยังคิดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยตัวละครมึงรู้ได้เองราวกับใช้พลังจิตเลย อันนี้ขนาดอย่างบากี้เนี่ยมันรู้เพราะว่ามันเห็นหมวกฟางใบนั้นแล้วลูฟี่เนี่ยมันก็บอกนะครับว่าแชงค์เป็นผู้มีพระคุณของเขา บากี้มันก็เลยอ๋อแชงค์เพื่อนรักเรานี่เอง ดังนั้นสำหรับแชงค์แล้วนะครับการที่เขาปล่อยบาโทโลเมโอไปแบบนั้นเรายิ่งเห็นได้ชัดขึ้นมากๆนะครับสำหรับการที่ลูฟี่เนี่ยมีความหมายกับเขามากขนาดไหน ในตอนที่เขาได้เห็นการเติบโตของลูฟี่นะครับจนมาถึงจุดจุดนี้จุดที่มีกองทัพโจรสลัดเป็นของตัวเองนะครับมีโจรสลัดใต้อานัตแล้วก็ยังเห็นอีกว่าโจรสลัดใต้อานัตของลูฟี่นั้นเนี่ยรักและก็เคารพลูฟี่มากถึงขั้นยอมตายแทนได้ ก็ไม่แปลกนะครับที่เขาจะใจอ่อนแล้วก็ปล่อยบาโทโลเมโอไป ซึ่งในมังงะก็สื่ออารมณ์ของแชงค์ได้ดีมากๆนะครับผ่านแววตาตั้งแต่เย็นชาไปจนมีแววตาสดใสราวกับใสออปติส ที่ล่าสุด Go Inter collab กับอนิเมะเจ้าดังอย่าง Spy Family ที่มาทั้งแว่นกันแดดสุด cool และแว่นแก้มชมพูวากุวากุที่ของเมิดและเดบันนี่ดีที่ล่าสุดเนี่ยเขาดีลกลับมาอีกแบบจำนวนจำกัดให้รีบไป pre-order กันเลยซึ่งนอกจากแว่นแล้วยังมีสินค้าอาเนียอื่นๆอีกเช่นผ้าปิดตาไอน้ำอุ่นๆใช้แล้วหลับสบายได้คุณภาพแบบในร้านขายยาญี่ปุ่นและอย่าลืมใช้โค้ด gladiuz เพื่อรับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทได้นะครับ ทีนี้มาที่ตอนกลุ่มบาโทคลับนะครับกำลังออกเรือไปจากเกาะกาเทลนะครับเจ้าของฉายาจอมไล่ล่าอย่างยาซบนะครับก็ได้ทำการสำเร็จโทษกลุ่มบาโทคลับนะครับที่หัวหน้าเพิ่งบอกว่าให้ปล่อยเขากลับไปได้ด้วยการลอบยิงจากด้านหลังทีเผลอแบบแมนๆและเรือของกลุ่มโจรสลัดบาโทคลับก็จมลงสู่ก้นทะเลนะครับทั้งหัวลูฟี่หัวชอปเปอร์และหัวแมรี่บนเรือก็จมลงทะเลไปเนื่องจากว่านี่คือผลของการกระทำยังไงล่ะ ถึงพระเจ้าจะให้อภัยแต่กูไม่ หรือก็คือถึงกัปตันจะให้อภัยแต่กูไม่นะครับดังนั้นในที่นี้เนี่ยจะขอพูดถึงการกระทำนี้แบบจริงจัง โดยที่ตัดปัจจัยหลักอย่างที่ผมและกลุ่มคนที่เขารักครอบครัวมากๆรู้สึกเหม็นขี้หน้ายาซบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วออกไปนะครับต้องบอกว่าเอาจริงๆถ้าเปลี่ยนจากคนที่ยิงเนี่ย เปลี่ยนจากยาซบเป็นคนอื่นเนี่ยนะครับ อายกตัวอย่างเปลี่ยนเป็นเบนเบคแมนยิงก็ได้คุณเชื่อไหมว่าไม่มีคนด่ามันเยอะเท่ายาซบหรอกเผลอๆเห็นด้วยกันหมดนะครับว่าโอ้ใช่แล้วครับถ้าขืนปล่อยให้มันกลับไปแบบสบายๆแบบนี้มันคงจะดูไม่ดีแน่นอน เสมือนว่ามาหาเรื่องผมแดงแต่ยังรอดกลับไปได้เพราะปล่อยมันหนีไปเฉยๆอย่างนี้เนี่ยดีกรีความโหดความน่าเกรงขามของผมแดงมันก็ลดลงอะสิครับ เออทั้งที่คนเห็นเหตุการณ์นี้แม่งก็ยืนล้อมรอบพวกมันตอนเกิดเหตุนะฮะแล้วก็เห็นว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างด้วยกันนั่นแหละใครมันจะเอาไปโพลธนาวะป้าแถวบ้านบนเกาะกาเทลเหรอเอาไปโพสต์ลงเฟซแมลงโทรสารบุ๊กบอกไว้ไว้กลุ่มผมแดงใจอ่อนไว้ไว้คนรู้กันทั่วโลกเงี้ย ไม่ คนที่จะเอาไปโพลธนาก็อาจจะเป็นไอ้พวกกลุ่มบาโทโลเมโอนี่แหละนะครับว่าเออ สี่จักรพรรดิใจอ่อนผิดคาดเลยนะดังนั้นต้องเก็บมัน ยาซบทำถูกแล้วนะครับที่รักษาหน้าให้กัปตันด้วยการหักหน้าฝ่าฝืนคำสั่งกัปตันใช่คือคือทำถูกแล้วเพราะว่า หัวหน้าไม่ได้สั่งแต่ว่ามึงแสลนทำเองแต่มันจะไปมีปัญหาอะไรล่ะครับในเมื่อกลุ่มโจรสลัดผมแดงเนี่ยพวกตัวหลักๆมันเป็นเพื่อนกัน มันเป็นสถานะพวกพ้องมากกว่าเจ้านายกับลูกน้องที่ห้ามขัดหัวหน้าเด็ดขาดอะไรแบบนั้นดังนั้นอันนี้ไม่มีปัญหาเอออันนี้น่าสนุกดีนะครับเผื่อมีความเห็นอะไรที่ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับยาซบอีกไม่ว่าจะเป็นการอวยยาซบหรือว่าต่อว่ายาซบเองก็ตามผมคิดว่าน่าจะมีการรวบรวมมาตอบทีเดียวเลยถ้ามีนะหมายถึงถ้ามีในอนาคตนะครับอันนี้เอาที่ผมแสดงความคิดเห็นก่อนกันแล้วกันนะครับจริงๆแสดงไปเยอะแล้วล่ะในคลิปคุยกันในตอนล่าสุดหนึ่งหนึ่งสองหก ก็จะพูดอันที่ไม่ได้พูดในคลิปนั้นก็แล้วกันนะครับ ก็คือตามนั้นแหละครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่พอใจการกระทำของยาซบก็เพราะว่าเดิมทีเนี่ยไอ้นี่มันมีคดีติดตัวมาอยู่แล้วนะครับที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ชอบมัน แล้วพอมันไปทำอะไรสักอย่างใส่ตัวละครที่คนส่วนใหญ่ชอบอย่างบาโทโลเมโออย่างเงี้ยมันก็เลยโดนแบบนี้แหละครับก็นี่ไงมีบัญชีต้องสะสางแบบผลของการกระทำแบบที่มึงพูดเลยยาซบนะฮะส่วนเรื่องการที่รู้สึกว่าระดับฝีมือขนาดมึงเนี่ยจะจัดการพวกมันก็ทำได้อยู่แล้วทำไมจะต้องไปเล่นงานเขาตอนที่บอกให้เขากลับไปได้แล้วพอเขาเผลอก็ค่อยลอบยิงจากด้านหลังอันนี้ต้องตอบว่าอย่าลืมว่าเขาคือยาซบ ชายผู้ที่เคยพูดในเล่มที่หนึ่งร้อยสี่ว่ายังไม่กล้าสู้หน้าอุซบเลยผ่านมาขนาดนี้แล้วเขาจะไปกล้าสู้หน้าศัตรูได้ไง <laughs> ล้อเล่น เออมันไม่กล้าสู้หน้ามันก็ต้องสู้หลังสิครับเออส่วนเรื่องราวแมนๆตอน daddy พ่อลูกอ่อนอะไรที่คนดูอนิเมะอาจจะเข้าใจผิดนี่ผมต้องบอกว่าอันนั้นเป็นตอนเสริมที่ทีมโตเอแอนิเมชั่นแต่งขึ้นมาเองนะครับผม ในเนื้อเรื่องหลักจริงๆนี่ไม่มีนะครับยาซบยังไม่มีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาในเนื้อเรื่องหลักที่ออกมาจากปลายปากกาของผู้เขียนเลย และไม่ใช่แค่คนอ่านที่รักครอบครัวส่วนใหญ่จะรู้สึกไม่ชอบยาซบนะครับตัวละครในเรื่องอย่างวิสต้าแห่งกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวก็ไม่ชอบยาซบด้วยซึ่งเรายังไม่รู้สาเหตุว่าเขาไม่ชอบเพราะอะไรแต่คนที่ไม่ชอบยาซบเนี่ยนายไม่มีทางเดียวดายหรอกนะโอเค ทีนี้พอผมเริ่มมีการแซวตัวละครแล้วเนี่ยผมก็กลัวว่าผู้ฟังบางท่านอาจจะหลุดโฟกัสไปดังนั้นผมสรุปให้ใหม่สรุปใจความเกี่ยวกับยาซบให้นะครับว่าในฐานะโจรสลัดเนี่ยยาซบทำถูกแล้วนะครับกับการที่ไม่ปล่อยกลุ่มบาโทโลเมโอกลับไปแบบครบสามสิบสองเพราะว่าเรื่องเกียรติและศักดิ์ศรีเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับก็ลอบยิงแม่งจากข้างหลังไปเลยสิไปสนอะไรแล้วขนาดพี่แซมแก๊งขวานซิ่งยังทำเลย บอกเจ๊ชุดจีนนั่นบอกกลับไปได้แล้วเออฉันไม่ฟันผู้หญิงหรอกจากนั้นก็เอาลูกซองมายิงเลยส่วนเรื่องเกียรติและศักดิ์ศรีเกี่ยวกับธงเนี่ยอันนี้เขาถือนะครับมันไม่ได้จริงๆห้ามลบหลู่ใครจะมาเอาตีนลูบหน้ากัปตันกูหรือเอาขวดเขวี้ยงเอาถุยน้ำลายใส่นี่เชิญได้เลยอย่าทำอะไรธงกูเด็ดขาด <laughs> ล้อเล่น ไม่ใช่อันนั้นมันนานมาแล้ว เพราะอันนี้ก็เห็นคนแสดงความคิดเห็นอยู่บอกตอนโจรภูเขาตอนนู้นโอ้โหหัวหน้ากลุ่มมึงโดนขนาดนั้นมึงนั่งขำซึ่งผมต้องบอกว่าอันนั้นมันคนละกรณีกันค่ะ ดังนั้นต่อให้เราจะไม่ชอบหรือไม่พอใจยาซบยังไงนี่เราต้องบอกว่าเออมันก็ทำถูกแล้วจริงๆนะต้องบอกงี้ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าพวกเราส่วนใหญ่ที่ไม่พอใจเนี่ยต่อให้แม่งไม่ทำแบบนี้แล้ว <laughs> เราก็ยังไม่พอใจมันเป็นทุนเดิมอยู่ดี รอแค่ว่าพวกเรารอซึ้งกับเนื้อเรื่องของยาซบนะครับที่เราคาดหวังว่าจะมีเฉลยตอนท้ายว่าทำไมยาซบถึงทำแบบนั้นกับครอบครัวตัวเองขอเหตุผลที่มันแบบซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับ ดังนั้นเรื่องราวของบาโทยาซบมีโอบนอาณาเขตของยาซบผมแดงเนี่ยก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ กราบขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับโดยเฉพาะท่านที่สมัครสมาชิกนะครับเพื่อ support ช่องเรามาโดยตลอดทุกเดือนทุกเดือนนะครับตั้งแต่ในระดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ End Credit นะครับตามรายชื่อท้ายคลิปนี้แล้วก็ระดับเป็นร้อยเลยเหรอพี่แล้วก็ระดับใจดีจังเลยนะครับขอขอบคุณมากๆเลย ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่หายไปนาน แล้วก็การแสดงความคิดเห็นอะไรในคลิปนี้นะครับผมเชื่อว่ามันอาจจะมีถูกใจหรือขัดใจหลายๆท่านอยู่แล้วสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเพราะเราไม่ได้ยืนกรานว่าเฮ้ยแบบนี้คือถูกนะเราแค่พูดในมุมมองของเรานะครับและผมก็ไม่ได้ยืนยันว่าเฮ้ยผมถูกนะแต่แต่ว่าผมยืนยันว่ายาซบถูกครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสุดท้ายนี้ฝันดีทุกคนครับผม